สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังแฟนรายการที่เคารพรักทุกๆท่านครับพบกันในช่วงบ่ายของวัน อังคารที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ อากาศช่วงนี้นะครับก็ถือว่าถืออกถือใจของพี่น้องบ้านเฮาหลายๆคนนะครับบ่ฮ้อนนะครับกลางวันแม้แต่กลางวันเองก็บ่ฮ้อนนะครับอาจจะได้ต้องห่มผ้าบางๆนะครับบ้างนะครับส่วนกลางคืนนะครับกลางคืนก็นอนหลับสบายนะครับอากาศกำลังเย็นสบายนะครับถือว่าช่วงนี้นะครับก็เป็นลมหนาวนะครับที่ลงเข้ามานะครับในช่วงต้นฤดูร้อนแบบนี้นะครับก็ถือว่าโดนๆจะพอทีนึงเนาะนะครับสาเหตุหลักๆเลยที่เฮ็ดให้อุณหภูมิลดลงในช่วงนี้นะครับก็เนื่องมาจากความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแห้งนะครับ ได้เข้ามาปกคลุมภาคอีสานบ้านเฮาแล้วนะครับรวมทั้งทะเลจีนใต้น้ำนะครับเฮ็ดให้นะครับภาคอีสานตอนบนของเฮานี่นะครับมีเมฆค่อนข้างหลายนะครับแล้วก็มีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับคาดว่าอุณหภูมิจะลดลงไปได้อีกนะครับช่วงนี้นะครับลดลงไปได้อีกนะครับ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสกันเลยทีเดียวนะครับบางพื้นที่อาจจะอยู่ในเกณฑ์ของอากาศหนาวได้นะครับสำหรับเดือนมีนาคมนี้เองนี่ละนะครับ นะครับจากภาพดาวเทียมนะครับก็จะเห็นว่านะครับแนวของ เมฆฝนนะครับอยู่ถือ กดลงไปข้างล่างนะครับไหลลงมาทั้งอ่าวไทยทั้งทะเลจีนใต้ทะเลอันดามันนะครับส่วนอีสานบ้านเฮาก็บ่มีนะครับบ่มีฝนมีมีแต่เมฆเป็นส่วนหลายนะครับตรวจสอบภาพเรดาร์จากสถานีเรดาร์สถานีขอนแก่นเนาะนะครับก็บ่มีกลุ่มฝนปรากฏอยู่ในทางอีสานตอนบนนะครับบ่ว่าจะเป็นเรดาร์ของสกลนครเองนะก็เช่นเดียวกันนะครับ ตามการคาดการณ์แล้วนะครับมื้อนี้ไปหามื้ออื่นนะครับ อุณหภูมิในภาคตะวันออกเฉียงตอนบนเนี่ยอยู่ในลักษณะของอากาศเย็นนะครับซึ่งมีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับลดลงไปได้อีก หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสกันเลยทีเดียวนะครับ โดยอุณหภูมิสูงสุดในช่วงกลางวันก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสต่ำสุดนะครับ สิบหกถึงยี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับซึ่งอุณหภูมิต่ำสุดนี่ก็จะเกิดขึ้นในช่วงกลางคืนเนาะนะครับก่อนอ่ารุ่งก่อนรุ่งนะครับก่อนเช้านั่นเองนะครับ ก็ขอให้พี่น้องบ้านเฮาดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีนะครับเนื่องจากช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับก็เป็นหวัดเป็นไอเป็นไข้ได้ง่ายนะครับการดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีนะครับสำหรับพยากรณ์อากาศมื้อนี้ก็คงจะมีเพียงแค่นี้ก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่มื้ออื่นนะครับสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน